วิธีอัปเดตมาใช้ iOS 14 จะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋iceมาเล่าให้ฟังครับ ก็ถือว่าผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน WWDC นะครับที่มีการปล่อยอัปเดตอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์ของ Apple นะครับทั้ง iOS นะครับ iPadOS นะครับ watchOS นะครับ tvOS อะไรออกมากันลืมเลยนะครับเขาก็เพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย และเป็นที่น่าจับตาในทุกๆ ปีนะครับนั่นคือการเปิดตัวของ iOS รุ่นใหม่นะครับก็คือ iOS 14 นั่นเองนะครับพอเปิดออกมาแล้วนะครับก็มีฟีเจอร์ออกมาหลากหลายนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของ iPhone ไปตลอดกาลเลยนะครับตรงนั้นน่ะ พี่ตี๋โอนะครับก็ทำคลิปออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสรุปฟีเจอร์มีอะไรยังไงบ้าง และก็มีคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นคลิปจับของจริง iOS 14 นะครับนี่คือทาตี๋รีวิวเนี่ยก็ได้ลองโหลดตัว beta มาทดสอบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็ได้จับของจริงได้ลองเล่น widget นะครับ library อะไรต่างๆ Siri เรียบร้อยทำคลิปออกมาเรียบร้อยใครอยากไปดูการใช้งานหน้าตาของจริงในเครื่องเนี่ยเป็นยังไงก็ไปดูกันได้นะครับที่คลิปนั้นนะส่วนตรงนี้เนี่ยพอดูคลิปนั้นนะครับหลายๆคนก็ทักเข้ามาครับหลายๆคนก็ถามว่าพี่ครับมันทำยังไงถึงจะได้เป็น iOS 14 นะครับ ของหนูยังเป็น iOS 13.5.1 อยู่เลยทำยังไงมันถึงมันไม่มีอัปเดตเนี่ยมันผิดปกติหรือเปล่านะครับมันปล่อยให้อัปเดตแล้วเหรออันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวที่ทางอาตี๋รีวิวเนี่ยได้ทำการอัปเดตไปเนี่ยมันเป็นตัว iOS 14 Beta 1 นะครับมันก็คือเป็นจริงๆมันให้แค่เฉพาะนักพัฒนานั่นแหละที่ได้เข้าไปลองได้ไปใช้กันก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างที่อาจจะยังไม่ลงตัวอาจจะมีบั๊กในบางจุดต่างๆเนี่ยเขาเลยยังไม่ปล่อยให้ผู้ใช้ธรรมดาผู้ใช้ทั่วไปได้อัปเดตกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะมีบั๊กเยอะมากๆในเรื่องของแบตเตอรี่ในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับอย่างแอปธนาคารในประเทศไทยบางทีอาจจะยังไม่รองรับหรือว่าแอปบางแอปนะครับที่เขายังไม่ได้เขียนให้มา support ของ iOS 14 เนี่ยอาจจะเด้งไปดื้อๆเลยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนนะแต่ถ้าใครอยากจะอัพจริงๆนะครับอยากจะผมเป็นคนอยากลองนะอยากลองของอยากจะลองเล่นของใหม่ๆอย่าง iOS 14 เนี่ยจะต้องทำยังไงครับเดี๋ยววันนี้ตี๋iceมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังไปดูกันเนี่ยตี๋iceมีคำถามนิดนึงนะครับว่าชอบฟีเจอร์ไหนใน iOS 14 มากที่สุดนะครับหรือว่าเอ๊ะยังเฉยๆกับ iOS 14 ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ตี๋iceฟังนิดนึงแล้วกันนะครับตี๋iceรอตอบคอมเมนต์อยู่นะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับใกล้จะถึงแสน sub เต็มที่แล้วนะครับผม ก็ ฝากด้วยนะครับอ่ะไปถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการอัปเดต iOS 14 กันเลยครับ โอเคสำหรับการอัปเดต iOS 14 นะครับ ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครคิดจะอัปเดตนะครับ อย่าลืมสำรองข้อมูลในเครื่องนะครับ backup เข้าไปในหลาย ๆ ที่นะครับ อาจจะ backup ไปใน iCloud ก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืม backup กันด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว beta นะยังมี bug เยอะแยะมากมาย แล้วถ้าใครไม่ถูกใจเนี่ยจะได้ย้อนกลับไปใช้เวอร์ชั่นเก่าได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ backup ปุ๊บเนี่ยหายหมดเลยนะครับ ข้อมูลนะ อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะพร้อมใจในการที่จะอัปเดตแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยเราต้องทำการขอโปรไฟล์นะครับ เพื่อจะทำการอัปเดตก่อนนะ แต่ถ้าเราแบบเข้าไปในการตั้งค่าแล้วเข้าไปที่อัปเดตเลยเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะครับ เราต้องไปขอโปรไฟล์ก่อนนะ ซึ่งต้องไปขอที่เว็บนี้ครับ เว็บ beta profiles นะ .com เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอยู่ที่คำอธิบายนะครับก็ไปกดกันได้นะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นหน้านี้เลยนะครับ Beta Profiles ดาวน์โหลด Apple Beta Software นะครับ นี่แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ครับ แล้วก็จะเจอกับตรงนี้ iOS 14 ดาวน์โหลดนะ อันนี้เป็น iOS 14 นะครับ iPad OS ก็มีนะครับ Watch OS 7 ก็มีนะครับ tvOS ก็ยังมีเลย Mac OS 11 ก็ยังมีนะครับอันนี้เป็นตัว iOS 13.6 นะ อันนี้ถ้าใครอยากจะย้อนกลับมาก็ลองย้อนได้นะครับ เขาก็จะมีหลายเวอร์ชันเลยในเนี้ยนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยที่เขาเอามาเนี่ยเป็นตัว beta สำหรับตัวทดสอบทั้งนั้นเลยนะครับ เมื่อเราทำการอัปเดต iOS 14 นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ มันจะขึ้นว่าเว็บไซต์นี้พยายามดาวน์โหลดโปรไฟล์กำหนดค่าคุณต้องการอนุญาตหรือไม่นะครับ ก็กดอนุญาตไป อันนี้ประมาณนี้เขาจะบอกว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบโปรไฟล์ที่แอปการตั้งค่าของคุณหากต้องการติดตั้งโปรไฟล์โอเค แล้วก็ย้อนกลับไปที่แอปการตั้งค่านะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะ เราก็กดเข้าไปครับ ก็จะมีแบบว่า iOS 14 Beta Software Profile เข้ามานะครับ เราก็กดติดตั้งไปเลยครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสเครื่องนะ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้อ่านรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดติดตั้งไปเลยครับ ยินยอมแล้วกดติดตั้งไปเลย โอเค เขาก็จะให้เรารีเครื่อง 1 ครั้งนะ ก็รีไปครับ โอเค ถ้าทำการรีเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กลับไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยเลือกไปที่ทั่วไปแล้วก็เลือกไปที่การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครที่ยังเป็นเวอร์ชันเดิมเนี่ยเขาก็จะให้มีหน้าแบบอัปเดตนะครับเป็น iOS 14 ให้เรากดติดตั้งไปนะครับอันนั้นก็จะการทำการอัปเดตแล้วก็รอไปสักพักหนึ่งจริงๆ ตอนที่ iTI อัปเดตอ่ะมันก็นานอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าเขาเหมือนแบบปล่อยออกมาช้านิดนึงนะแล้วคนก็แย่งกันอัปเดตเยอะด้วยนะครับมันก็เลยต้องรอกันไปนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเร็วอยู่แล้วหรือเปล่านะ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะทำการรีเครื่องให้อัตโนมัติอีกทีหนึ่งก็ทำการติดตั้งอัปเดตปุ๊บเปิดเครื่องมาก็จะเป็นหน้าตาปกติก่อนนะครับ พอเราปัดซ้ายมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอหน้า widget ต่างๆนะนี่แล้วก็จะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆ แบบ iOS 14 เลยนะครับ กดตรงนี้เพื่อ hide หน้าอะไรต่างๆนะ ปัดมาขวาสุดเพื่อเปิดแอป Library นะครับ เรียก Siri หวัดดี Siri นี่ก็จะมี Siri ออกมาประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นแบบหน้าตาสวยงามนะจับของจริงก็มีคลิปให้ดูกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ประมาณนี้เลย ก็อยากจะเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น iOS 14 Beta 1 เท่านั้นนะครับ ยังเป็นของนักพัฒนานะที่มันยังมีบั๊กต่างๆ เยอะแยะมากมายที่เขายังหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าเขาเปิดให้นักพัฒนาเนี่ยเข้าไปได้ดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะต้องเขียนแอปเขียนโค้ดอะไรยังไงเกี่ยวกับการใช้งานใน iOS 14 นะครับ อันนี้ก็ต้องเน้นย้ำกันอีกนิดนึงผู้ใช้งานปกติเนี่ยถ้าไม่ได้อยากลองของจริง ๆ หรือว่าไม่ได้มีเครื่องสำรองในการไว้อัพอย่างเงี้ยถ้าใช้เป็นเครื่องหลักอะตี๋iceยังไม่แนะนำให้อัพนะครับผมอาจจะมีปัญหาได้นะครับ และถ้าจะกลับไปใช้ iOS 13 เนี่ยมันต้องทำการลบข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการ restore กลับไปใช้ข้อมูลดั้งเดิมของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าใครไม่ได้สำรองข้อมูลไว้อาจจะหายได้นะครับ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะอ่ะอย่าลืมตอบคำถามที่ตี๋iceถามไปตอนต้นคลิปด้วยนะว่าชอบฟีเจอร์ไหนใน iOS 14 มากที่สุดนะครับ หรือว่าเฉยๆยังไม่มีอะไรที่โดนใจนะครับ ก็คอมเมนต์เล่าให้ตี๋iceฟังนิดนึง และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้ตี๋iceก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ